สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า มื้อนี้สาวแป๋มสิพามาได้กินทุเรียนจ้ะ เขาเจ้าส่งทุเรียนมาให้ สั่งทุเรียนไปค่ะพี่น้อง เขาเจ้าส่งมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดมาดีๆ เบิ่งแหน่ ใส่น้ำ ใส่น้ำแข็งมานำค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือฮู้ว่าน้ำแข็ง เพราะว่ามันเย็นค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เลิศบ่ค่ะ เลิศบ่นะคะ เนี่ยก็คือกล่องทุเรียนจ้ะ สาวแป๋มก็สิเปิดแล้วนะคะ อดใจบ่ไหวละ อยาก นี่ก็คือทุเรียนของเรานะคะ ส่งมาจากไหนเอ่ย ส่งมาจากทางใต้ของประเทศเยอรมันจ้ะ นะคะพี่น้อง เขาเจ้าห่อไว้อย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าเข้ามาแล้ว โอ้โห หอม กลิ่นทุเรียนเป็นกลิ่นทุเรียนเลยจ้ะ นะคะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะ โอ้ หลายชั้นขนาดเลย โอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ แทน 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 และแล้ว เนี่ยค่ะ พี่น้อง เห็นไหมคะ ทุเรียน ดีใจมาก ยำ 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 เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ใจร้อน หอม เบิ่งค่ะพี่น้อง มาแบบสวยงามมากเลยค่ะ ในที่สุดก็ได้กินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอามาโชว์กันนะคะ เนี่ยหนึ่งพู แล้วก็สองพูค่ะพี่น้อง จะกินพูไหนก่อนดี กินพูน้อยนี่เนาะ มาค่ะพี่น้อง บ่เว้ากันโดน มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน หอมหวานอร่อยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะ มาเด้อ เบิ่งค่ะพี่น้อง เม็ดเล็กมาก ใช้ได้เลยค่ะ แบบนี้คาดว่าจะสั่งอีกนะคะเนี่ย เอาได้ไหมคะ อร่อยมาก มาค่ะ มาค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ส่งตรงมาจากทางใต้เลยนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ ปีนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ได้กินทุเรียน ไปพี่น้อง เบิ่งเม็ดเพิ่น นิดเดียวเอง ใช้ได้มาก ช่วยด้วย สวยงามค่ะ สวยงามและหอมหวานมันอร่อย เลิศ บอกได้เลยค่ะ ไม่เสียใจ ใครอยากได้บอกนะคะ เดี๋ยวจะส่งทางไปรษณีย์ให้ค่ะ อร่อยไหมคะ ช่างกล้องอร่อยไหมคะ
ช่างกล้องเพิ่งกินครั้งแรกในชีวิต
ลองแล้วเป็นไง เอาละค่ะพี่น้อง สวย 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 สาวแปมก็สิกินต่อหลังกล้องนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามสาวแปมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ